เอาละครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงบูธ BYD นะครับภายในงาน Motor Show 2024 เรียบร้อยนะครับ นี่เขาเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี้นะครับ ผมได้มาถ่ายทำในวันรุ่งขึ้นนะ นั่นคือ BYD Seal U นั่นเองครับ ชื่อว่า Seal ก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ Seal แบบสไตล์ที่เราเคยเห็นนะ พอมีคำว่า U เข้ามาปั๊บเนี่ย มันจะเป็น U ที่แปลว่า SUV นั่นเองครับ เพราะว่านี่คือรถอเนกประสงค์นะ ไซส์เขาก็ ใหญ่ประมาณนึงนะ นี่คือรถที่ไม่ใช่รถพลังงานไฟฟ้าครับ ต้องบอกว่านี่คือจะเป็นรุ่นแรกเลยทีเดียวครับ ที่ทางเรเว่ประเทศไทยนะครับนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแบบที่ไม่ใช่รถไฟฟ้าครับ เพราะนี่คือรถพลังงาน Plug-in Hybrid ครับ โดยเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์หลักนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินครับ 1.5 ลิตรนะครับ ผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยมีกำลังแรงสูงสุดอยู่ที่ 317 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 435 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีแบตเตอรี่นะครับ ภายในเป็นแบบเบรดนะครับ ความจุอยู่ที่ 18.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับทำให้รถคันนี้นะครับสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 92 กิโลเมตรนะครับ ในโหมด EV นะครับ เป็นแบบไฟฟ้าล้วนครับ แต่ว่าถ้าผนวก น้ำมันเข้าไปด้วยนะครับ แล้วคันนี้วิ่งได้เกิน 1,000 กิโลเมตรแน่นอนครับ คราวนี้มาดูตัวรถกันดีกว่าครับว่าตัวรถเนี่ยจะเป็นอะไรเป็นรายละเอียดบ้างนะครับ มาดูการออกแบบด้านหน้าครับ ต้องดูไฟหน้าเขาดิครับ นี่เขาจะมีเป็น 2 ชุดนะครับ เป็นแบบ LED เลยนะ นี่ แล้วก็มีเส้นสายนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นตัวที่เป็น daytime running light นะครับ ตัวทั้งเส้นนี้เป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับ ข้างล่างนะครับ ก็เลยไม่มีตัวที่เป็นไฟตัดหมอกให้ เพราะว่าตัวไฟนี้เนี่ยสว่างพอแล้ว <laughs> นี่ยังสว่างมากเลยนะผมต้องบอกเลยนะ ผมมาถ่ายทำนี่ยังรู้สึกว่าไฟนี่มันสว่างมากเลยนะครับ แล้วก็มีตา BYD ผมว่าทรงการออกแบบนะคล้ายๆกับตัว Seal นะ แต่ว่ามันจะสูงขึ้นนะครับ มันจะสูงขึ้น มันจะไม่ได้เพรียวแบบ Seal ที่เป็นแบบสไตล์ซีดานนะครับ แล้วก็จะมีกระจังหน้าครับ เพราะว่ารถคันนี้นะเป็นรถพลังงาน ปลั๊กอินไฮบริดนะ มันก็เลยต้องมีกระจังหน้าที่รับลมเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าตัวที่เป็นรถไฟฟ้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรงนี้ให้ 1 2 3 4 จุดนะครับ มีกล้องด้านหน้าให้เรียบร้อย ตัดด้านล่างครับด้วยสีเงินโครเมียมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นช่องเรดาร์ตรงนี้นะครับ เพราะคันนี้อุปกรณ์ความปลอดภัยเรื่อง ADAS เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเขามีกล้องตัวนู้นให้ด้วยเช่นกันนี่เป็นกล้อง ADAS นะ นี่ดูการตกแต่งด้านหน้าครับ มาตัดดูด้านข้างบ้างครับ เขาจะมีการตัดขอบนะครับ เล่นเป็นซุ้มล้อแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น Max นะครับ ตัวนี้แน่ขนาดใหญ่เลยนะ นี่คือไซส์ 19 นิ้วนะครับ ใช้สีแบบ two-tone ครับ สีดำนะครับ แบบดำเงา แล้วก็สีเงินแบบปัดเงา แบบนี้มีตา BYD นะครับ ใช้เป็นแบบ 5 รูนะครับ แล้วก็ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกด้านหน้าครับ ไซส์ยางครับเป็น 235/50 R19 นะครับ นี่ใช้เป็นของ GT นะ นี่ ขยับมานะครับ ตัวกระจกมองข้างครับก็จะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับจะใช้เป็นสีดำตัดเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะครับเขามีกล้องตรงนี้ซ่อนอยู่เนี่ยฮะแล้วก็จะมีไฟที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ที่เป็น LED อยู่ตรงนี้ครับ มือจับครับนี่ใช้เป็นสีเงินตัดด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เปิดแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีระบบสัมผัสตรงนี้ก็คือเป็นระบบ Keyless Entry ใส่เข้ามาด้วยนะครับ ด้านล่างครับจะเห็นว่าการตัดขอบด้านล่างเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าจะมีช่องที่เป็นสีเงินตรงนี้ เป็นตัวกันกระแทกนะฮะเพิ่มความสวยงามเข้าไปให้หรูหรามากขึ้นนะครับ ขยับมาด้านบนครับ ตัดขอบตรงนี้ด้วยสีเงินด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นสีดำตรงนี้รูปแบบปกติเลยนะครับ ข้างบนมีราวหลังคาครับ สีเงินให้ยาวๆแบบนี้สบายๆแล้วก็กระจกครับนี่สังเกตดูเขาจะเป็นกระจกแบบ privacy glass ด้านหลังนะครับ ไม่ใช่เป็นการติดฟิล์มนะ แต่ว่าเขาจะติดเป็นแบบ privacy glass แบบนี้เลย ตัวกระจกมองข้างนี้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์นะครับ ตัวที่เป็น blind spot ใส่เข้ามาให้ด้วยนะครับ ข้างหลังว่ามาดูยางข้างหลังเหมือนกันนะครับไซส์เดียวกันแล้วก็ที่จะให้ดูแค่มันเป็นดิสเบรกนะครับ แล้วก็จะมีซุ้มล้อแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ ตัวช่องนี้ก็อาจจะเป็นช่องเติมน้ำมันเบนซินนะครับ อีกข้างหนึ่งน่าจะเป็นตัวที่เป็น เติมไฟนะครับ ข้างหลังครับมาไล่ดูตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับ ตัวเสาอากาศจะใช้เป็นแบบครีบฉลามครับปีกข้างล่างนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมีเส้นนะครับ ที่เป็นไฟเบรกดวงที่ 3 ยาวๆแบบนี้สวยงามนะครับ ปัดน้ำฝนหลังใส่มาให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวไฟเบรกข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ LED ลากยาวซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับ มีคำว่า BYD นะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับเขาจะเลิกใช้คำว่า Build Your Dream ไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับข้างล่างก็จะมีตาสัญลักษณ์ที่เป็นแบดนะครับ บอกว่า BYD Seal U ตรงนี้นะครับ มีกล้องอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มีคำว่า DM-i ตรงนี้แปลว่ารถคันนี้เป็นรถพลังงาน Plug-in Hybrid นะฮะชายด้านล่างครับ มีสีเงินนะครับ ตัดอยู่ด้านล่างอยู่ตรงนี้เลยก็มีเซ็นเซอร์ให้ 1 2 3 4 นะครับ มีการเล่นเส้นตรงนี้เป็นจุดประดับอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เปิดฝาท้ายนะ ด้วยระบบไฟฟ้า เฮ้ย ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใช้ได้นะ ใช้ได้ใหญ่อยู่นะครับ เปิดตรงนี้มา มีอะไรอ่ะ เป็นชุดแต่ง เอ้ย เป็นชุดซ่อมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เป็น ขึ้นมาเล็กน้อยนะ เพื่อให้มันดูเป็นพอดีกับตัวเวลาพับเบาะนะ มีแผ่นบังสายตาให้ 1 อันนะครับ สบายๆอ่ะใช้ได้อยู่นะครับ ปิดหน้า เป็นระบบไฟฟ้านะ สวยๆแบบนี้เลย ข้างนอกดูแล้วไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะ ผมเปิดประตูเข้าไปเลยปึ้งนะครับ โอ้โห ดูเบาะก่อนดูเบาะก่อน นี่สไตล์เขาจะไม่เหมือนใครนะ เขาจะเป็นเบาะแบบเซตเดียวกันนะ ไม่สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าการปรับตัวเบาะนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะ กี่ทิศทางอ่ะ 6 ใช่ไหม6ทิศทางนะขึ้นลงนะ แบบนี้นะแล้วก็ตัวเบาะจะเป็นรูพุนๆสวยงามจริงๆทรงๆคล้ายๆกับตัว BYD Seal เหมือนกันเนาะอ่ะเข้าไปดูข้างใน ผมไปดูข้างในนะขยับเข้ามาป้างนี่ปิดประตู โอ้โหหน้าจอ ใหญ่มากแล้วก็พลิกได้เหมือนกันนี่แบบนี้ ตามสไตล์ของ Seal ก็เลยนะ ตามสไตล์ของ BYD เลยดีกว่า BYD เกือบทุกรุ่นนะ พลิกหน้าจอแบบนี้ได้เลือกเอาเลยว่าชอบแบบไหนแล้วก็ผมก็คิดว่ามี Apple CarPlay กับ Android Auto นี่ไงเขามีแล้วนี่ ใส่ให้นะครับแล้วก็จะมีช่องนี้ ช่อง Wireless Charge นี่เขาใส่ไป2ช่องเลยนะ สบายๆแล้วก็มี Ambient Light นะนี่สีเขากระพริบกระพริบกระพริบงี้สวยๆนะก็จะมีชุดที่เป็น Piano Black ตรงนี้แล้วตรงนี้จะเป็น soft touch นะสวยงามนะครับ มีการเดินด้ายนะครับสีส้มนะครับตามที่เห็นตรงนี้เลยนะ แล้วก็ ชุดตัวที่เป็น ลำโพงนะนี่ลำโพงแบบ Infinity นะครับ10 จุดนี่ สวยๆงามๆนะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นทรงกลมนะครับท้ายตัดแบบนี้นะฮะ เป็นเหมือนกับเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น ทรงอะไรเดีย ผมเหมือนมองเหมือนบากาเบนะแล้วก็ปรับขึ้นลงเข้าออกได้ นะครับนี่อ่ะโอ้นี่ยืนยันนะขึ้นลงเข้าออกได้เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น position ผมนั่งขับนะเพื่อให้ เวลา นั่งข้างหลังครับ เราจะได้รู้ว่ามันนั่งสบายจริงไหมเนี่ยผมอ่ะตรงนี้ผมนั่งขับประมาณนี้เนาะ อ่ะขยับดูอย่างอื่นหน่อยหัวเกียร์นะนี่ สไตล์เขาเลยนะครับขยับเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับมีโหมด EV กับ HEV ตรงนี้นะครับนี่จะต่างกับรุ่นอื่นแล้วเพราะเป็นคันแรกนะครับที่เป็นเครื่องยนต์ด้วยนะครับเปิดปิดเสียงครับมีระบบออโต้โฮนะครับ มีสตาร์ทรถมีเบรกมือไฟฟ้านะครับมีพวก hazard มีเตือนเปิดปิดตัวมุมบอร์ดด้านข้างอะไรตรงนี้ กดเพิ่มแอร์ auto อะไรตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนโหมดการขับขี่ตรงนี้ได้เลยนะครับช่องแอร์แบบนี้นะแล้วก็มีข้างบนครับเป็นหลังคา panoramic sunroof นะขนาดใหญ่นะแล้วก็เป็นระบบสัมผัสในการเปิดนะ นี่เป็นระบบสัมผัสหมดเลยแล้วครับแล้วก็กระจกมองหลังครับเป็นแบบ ตัดแสงอัตโนมัตินะครับเปิดตรงนี้มาปั๊บพึ่งมามีไฟให้นะครับเมียไม่ด่านะฮะตรงนี้ก็ มีไฟให้ด้วยเช่นเดียวกันนะ หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนจากตรงไหนเอ่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะโหมดตรงนี้มั้ง นะนี่ใช่เลยนี่เปลี่ยน ได้นะครับเลือกเอานะครับว่าจะมี อะไรบ้างเอาเป็นว่าไม่ลงรายละเอียดนะเดี๋ยววันเราไปขับจริงนะถ้ามีโอกาสได้ขับจริงนะเราเข้าไปดูอีกทีว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะนี่ประมาณนี้แต่ว่า เนี่ยมีวัดลมยางมีวัดอุณหภูมิยางได้ด้วยนะนี่สวยงามสวยงามนะ อ่ะ แล้วก็มาดูช่อง นี่ช่องแอร์เขานะ ลายจะแบบแม่สวยงามจริงๆเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวลำโพงครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ Infinity 10 จุด Infinity ยุคผมเนี่ย ถือว่าสุดยอดของ ลำโพงนะไปดูข้างหลังนะ นี่คือข้างหน้านะ ไปดูข้างหลังดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะ ข้างหลังใหญ่นี่กระจกเป็นแบบ Privacy Glass นะ เปิดปึ้งเข้าไป โอ้โห บอกไปแล้วนะครับว่า นี่คือ position ที่ผมนั่งขับนะ แล้วก็เบาะพับได้ไหม เบาะพับได้พับได้สินี่ไง60 40เห็นไหมไอ้สันเมื่อกี้ที่ผมบอกมันทำให้ตรงนี้มันเท่ากันนะ ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันนะครับ ยกเก็บยังไงล่ะยกเก็บก็ดึงดีครับนี่ ปึ้ง แต่ว่าวิธีการดึงเขาต้องดึงตรงนี้นะก็แปลกๆกว่าชาวบ้านเขาหน่อย นะครับ ตรงนี้มีเท้าแขนนะตรงนี้แบบนี้เลยเข้าไปนั่ง ปึ้งโอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวหันกลับมากล้องมาดูนะ เฮ้ยไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะเนี่ยนี่เฮ้ย เอียงนี่สบายๆเลยครับยังนั่งแบบสบายเลยนะขาเหลือเพียบเลยหัวก็เหลือเพียบเลยครับแล้วก็ที่สำคัญครับพอมันมีกระจก panoramic sunroof อะครับมันทำให้ดูกว้างขึ้นเยอะนะครับแล้วก็มีตัวไฟนี้ระบบสัมผัสนะนี่กดได้นี่สวยงามมากนะครับสัมผัสตรงนี้ข้างๆประตูครับ ดีเลยเป็น soft touch ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ มีช่องแอร์ด้านหลังสบายๆครับและข้างล่างครับเขามีช่องชาร์จนะครับทั้งแบบ Type A แล้วก็ Type C มาให้ทั้งสองแบบเลยสบายนะฮะ รุ่นเก่ารุ่นใหม่ใช้ได้หมดนี่แล้วก็มีมือตรงนี้เอาไว้สะกิดคนข้างหน้านะครับ แล้วก็ ตรงช่องตรงนี้ ก็ น่าจะครบถ้วนแล้วครับนี่คือรถอเนกประสงค์นะคันแรกที่เป็นเครื่องยนต์แบบ Plug-in Hybrid ของ BYD นะครับที่ทางเรเว่ประเทศไทยนำเอาเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการครั้งแรกเลยครับรถ BYD Seal U นะครับใครสนใจนะครับสามารถจองได้วันนี้ครับไม่มีราคานะครับแต่ว่าคุณจองได้ก่อนเลยครับจ่ายเงิน 25,000 บาทครับจองสิทธิ์ได้รับตัวเรเว่แคร์มูลค่า 50,000 บาทนะครับตัวนี้เนี่ยจะเอาไปรวมได้เมื่อวันประกาศราคานะถ้าคุณจ่าย 25,000 วันนี้คุณได้รับเพิ่มอีก 50,000 บาทครับรวมเป็น 75,000 นะรวมกับเงินของคุณแล้วนะนี่คือ BYD Seal นะใครสนใจนะครับมารับข้อเสนอได้นะครับที่งาน Motor Show 2024 นะครับที่อาคาร Impact Challenger เมืองทองธานีครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 เมษายนนี้เท่านั้นครับและตัวโปรโมชั่นที่ผมบอกไปตัวที่เป็นสิทธิ์จองเลเวแคร์เนี่ยเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะครับ